มื้อนี้ให้ฝรั่งไปซื้อหมากหุ่งมาให้ บ่ได้เข้าเมืองนำเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ไอบอกว่าเอาหน่วยละ 4,000 วอนเพิ่น 7,000 กว่าวอนเกือบ200กว่าบาทเดี๋ยวไอสิตามพาพี่น้องกินนะจ๊ะแรกๆไอว่าสิบ่ซื้อแล้วไอเอาแบบพวกหัวผักมาตำเดี๋ยวก็กลับไทยอะนะแต่ก็เพิ่นซื้อมาเดี๋ยวจัดการเนาะมากินข้าวเที่ยงนำอายเด้อจ้ะเด้ออันนี้ก็เป็นผักสุกไอเอาไปผัดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหัวไชเท้าดองเนาะจ้ะเนาะเป็นแล้วผักใบมันหนาอันนี้ก็จะเป็น ผักแนง งิต้ม ผงบุก พริกหวาน ผักฟันสิงโตเนาะจ้ะไอเอามาแค่2ยอดเพราะว่าไอจะไปแกงใส่ปลา แล้วก็ อย่างหอยแมลงภู่ซื้อมา ส้มตำรสเด็ด ของ JI ผุนแล้วมาเด้อจ้ะเด้อแซ่บน้ำอายจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปมาเด้อมากินข้าวนำอายจ้ามื้อนี้อายมีเมนู ต้มหอยแมงภู่ส้มตำผักที่อายไปหามาอย่างภูมิใจสิกิน อันนี้นะไปชุบแป้งไปเฮ็ดทอดไข่จะอร่อยมากแต่ว่าแบบนี้นะเราต้องเอาใส่ซอสมันจังแซ่บหรือว่ากินกับส้มตำมันจังแซ่บเนาะแต่ว่าอันนี้ perfect มาก ส่วนผักต้มอันนี้นะบ่ต้องว่าฮอดเพราะว่ามันมีความอร่อยอยู่แล้วจ้ะเพราะว่ามันจะมีความหอมคือไอ้ว่าแล้วมันอาจจะเป็นแบบ มีความหอมของ ดอกไม้ต้นของดอกไม้เนาะแนงนี่ อาซีเสียงดังเนี่ยเด้อจ้ะคือไอ้บอกว่าห้องข้างเทิงอ่ะ เพิ่นมักตีลูกขนาดบ่ได้ว่าไอ้บ่ได้ว่าพื้นเพิ่นเด้อจ้ะเด้อคือแบบ เบิ่งนะพี่น้องสิได้ยินเลยเสียงมันสอดหากันนะแบบเราบ่เคยโอลูกตีแต่ลูกอายแล้วงึดอายเข้าใจอยู่ว่าลูกเรานะเรามีลูกหลายคน2คนนะพี่น้องเราตีอย่างเดียวเลยได้ตีได้ตีดีอายแล้วเป็นตาแบบบางเทื่อสงสารแบบได้ยินแบบตลอดนะพี่น้องบ่ได้ว่าเพื่อนนะว่าสู่กันฟัง ขนาดเลย พอดีเป็นมันเนี่ยครับ แซ่บพี่น้องมันเนี่ย ไว้ ขมอำลำแบบ อายก็เข้าใจอยู่นะว่า เราก็คงเมื่อยงานว่าจังไหนแต่ว่า โอ้เนี่ยเนาะลูกเพิ่งสิขวบ2 ขวบจะตีอย่างเดียว สงสารเขาจะ ตั้งกล้องไกลเพราะว่าอาหารมันหลาย เอามาเนี่ย เอาไปจี้ผงบุก ดำ ชนะเลิศและไอ้ก็ภูมิใจแฮงเพราะว่า คือไอ้บอกว่าตอนไออยู่ไทยไอก็เป็นผู้หนึ่งที่กินอาหารถุงเนาะ อยู่กับพ่อแม่ก็คือพี่สาวแม่พ่อเฮ็ดให้กิน มาอยู่ต่างประเทศเฮ็ดเองแล้วเวลาเขาเฮ็ดแล้วมันแซ่บแล้วเขาดีใจ เดี๋ยวไอสิเอาเข้าตู้เย็นแล้วเพราะว่ามันเริ่มส้มแห้งเดี๋ยว สิกินบ่ได้เนาะ ลงสีเห็นงาม บด ไอคงบ่ได้พาไปหาเลยเด้อจากหัวไชเท้าเพราะว่า หัวเพิ่นยังเหลือหลายนะพี่น้องจ๋าไอก็บ่อยากแบบเอามาทิ่มเนาะเอามาแล้วเขาก็อยากกินไออยากกินบ่ทันคงบ่ได้ไปแล้ว ขมอำลำ พี่น้องจ๋า แซ่บ ขม ไปหามา พ่อใหญ่ซื้อมาบางหง ฝากเพิ่นซื้อเพิ่นไปซื้อของ เพิ่นไปแต่เช้าไอ้ ตื่นมาทัน นางเงะ วายหมักอันเนี้ยแซ่บ ขมแซ่บ แต่ถ้าคนบ่กินขมก็ไปแกงด้วยจ้ะ ขมก็สิน้อยลง น้องพลอยสายเขาถามว่า พี่อายตำส้มตำหรือตำข้าวปุ้นนะคือมีน้ำหลายแท้ เราบ่จำเป็นต้องใส่ น้ำปลาแดกน้ำปลาหลายๆได้จ้ะ เขาใส่เขาปรุงแต่งพอดีแล้ว หยดน้ำร้อนน้ำที่เราต้มอ่ะ อุ่นๆอ่ะนะ ที่เราต้มไว้ ใส่จังน้อยมันก็สิได้น้ำแบบนี้นะ น้ำหลายมันก็จะแลเป็นตาแซ่บกว่ากันเนาะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราใส่ปลาร้าหลายๆแบบนี้มาสิ เค็มบ่ดี ผักอีหยังตก ผักบัว อายดีใจด้วยจ้ะ มีคนบอกว่าตอนนี้กินผักเก่งคืออายเลยว่าซั่น อายอยากให้พี่น้องกินผักล้างดีๆล้างดีๆถ้ามากินผักสดเราต้องล้างดีๆ ถ้าเราบ่ใส่เกลือใส่น้ำส้มสายชูสะอาดหมดจด รับ ผักนี่ทำมาต้มมันอยู่รสชาติบ่แซ่บเราต้องไปใส่ซอสเกาหลีหรือว่าอย่างไร มันจะอร่อยจังนะครับ เรื่องลดน้ำหนักไปอยู่ไกลแล้วจ้ะ ดำอย่างเดียว แอมลื้อ ปงบุก เผ็ด แซ่บ ส้มผักอลังการชนะเลย คือผักเสียนเลย อายยังขึ้นนะ ถ้าอายุนานกว่านี้ อายอยากดองผักสุกเบิ่งอายบอกมันต้องแซ่บ ว้าว เริ่มเผ็ดแล้วจ้ะ จวดจวดแล้ว เสียงคอหอย น่ากลัวมาก จวด หวาย เผ็ด กับ ผักสะใจทั้งมัน น้ำปลาร้า กินกับลาบปลากายจะแซ่บ ขม เพื่อ มะหุ่งประกอบเลย หายอีกแล้ว สงสารเด็กหน่อยนะบางเตือ ติดใจเนี่ย อันนี้บปานใดอันนี้แซ่บอันนี้ชุบแป้งกับชุบไข่แซ่บ เพราะว่า เพิ่นสิมีกลิ่น ของเพิ่นเอกลักษณ์ ของผักซุก เสียดาย พริก ขี้มือเจ้าของแซ่บที่สุด ที่ดีเลยพี่น้อง ภูมิใจหลาย แซ่บพร้อม ว้าพอดี กินแนวเผ็ดเนี่ย น้ำหูน้ำตาหน้าแรงเลย เป็นคนที่มักวางผักไว้หลายๆมีความสุข กินมาปานเลย กินเยอะ แต่กินบ่หมด ปานนางเอกเอารถว้าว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  <laughs> เผ็ด ไปแล้ว คำสุดท้ายหอยสองตัว อลังการอีหลี บ๊ายบาย เสียเก้าอี้ ขอบคุณพ่อเนี่ย ว้ายเผ็ด ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ มากินข้าวเป็นหมู่อายจ้ะ สาวเปรี้ยวผู้นี้ อิ่มแล้ว ไปก่อน เผ็ดหลายจ้ะ หูดับตับไหม้อีหลี